สวัสดีครับเรามาดูทีมงาน บ้านช้าง แปดหกนะครับคนพระสมุทรเจดีย์นะฮะของพี่ๆท่านใดเอ่ยขอฟังสามช่าหน่อย <laughs> ลมหมด <laughs> เดินทางปลอดภัยครับผมแหมลมหมดลมหมดนะครับผมแหม ลมหมดนะพี่เขาลมหมด เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณสำหรับสามช่าครับผม แหมพอมาเจอลมหมดพอดีเลยเมื่อกี้ <laughs> ยังมีลมอยู่เลยเดินทางปลอดภัยนะครับ เสียดายพี่เขาลมหมดนะ